ในส่วนถัดไปจะเป็นส่วนของ Action ซึ่ง Action เนี่ยก็จะมีทั้ง Button Box Link Action Row Rating Button และ Contact 6 อันนี้จะสามารถแสดงผลได้แตกต่างกันมากทุกคน แต่ในส่วนของ Button Box กับ Button เนี่ยจะคล้ายคลึงกัน ถ้าเราเลือกในส่วนของ Button เนี่ย มันจะแสดงผลออกมาให้เราแค่ 1 ปุ่ม แต่ว่าถ้าเราเลือกที่การแสดงผล Action แบบ Button Box มันจะสร้างมาให้เราเนี่ยทีเดียวเลย 2 ปุ่ม แล้วเราสามารถนำไปแก้ไขได้เลย ในส่วนของ Link ก็จะเป็นการแสดงผลแบบนี้เลย เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบ Compact หรือ Row ซึ่งถ้าเป็น Row จะเป็นการแสดงผลแบบแนวยาวแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะมีทั้ง Title และ Caption ตรงนี้เราสามารถเลือกแสดงผลไอคอนที่เราจะต้องการคลิกไปได้ตรงนี้ เราจะมีในส่วนของ Action Row ซึ่ง Action Row เนี่ยเราสามารถใช้เป็น Text Image และ Label ได้ในการแสดงผลเนาะเนี่ยสามส่วนนี้ มันก็จะมีการทำงานที่คล้ายคลึงกับในส่วนของ Contact มันจะแสดงผลไอคอนเป็นแบบวงกลมเล็กๆ เมื่อข้อความตรงนี้มันยาว หรือเราแสดงผลในรูปแบบของมือถือ และในส่วนของ Action Rating ตรงนี้เราสามารถเลือกการให้คะแนนเป็นดาวแบบนี้ได้นี่มันก็จะเหมาะกับการเอาไปทำแบบฟอร์มการให้คะแนนเนาะว่าพึงพอใจมากน้อยแค่ไหน ในส่วนถัดไปจะเป็นในส่วนของฟอร์ม ฟอร์มเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบเนาะ จะเป็นทั้ง Form Contact และ Form Container ในส่วนของ Form Contact เนี่ยถ้าเรากดเลือกไป มันจะเซตขึ้นมาเป็น Form Contact ที่ถ้าทุกคนเคยเข้าเว็บไซต์สำหรับธุรกิจเนี่ย มันก็จะมีเห็นอยู่ใต้เว็บไซต์ทุกเว็บไซต์เนาะ ก็จะมีให้เรากรอกชื่ออีเมล แล้วก็มีข้อความหรือ message เนี่ยให้เราแจ้งไปว่าเราต้องการ consult อะไรกับเขา แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Form Container เนี่ย จะเป็นการสร้างแบบฟอร์มเปล่าๆขึ้นมา ตรงนี้เราจะต้องมาทำการเซตของเราขึ้นมาเอง และที่สำคัญถ้าทุกคนสังเกตเมื่อกี้ ในส่วนของ Form Contact เนี่ย สังเกตไหมว่ามันก็จะเป็นการแสดงผลแบบครึ่งจอเล็กๆแบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็น Form Container มันจะเป็นการแสดงผลแบบเต็มจอใหญ่ๆแบบนี้เลย ซึ่งเราไม่สามารถจัดในส่วนของคอลัมน์ได้เหมือนกับการใช้คอนเทนเนอร์ปกติ แล้วไปเซตใน action ของฟอร์ม แต่สิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์มากเลยสำหรับ Action Form เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า additional column ซึ่งตรงนี้เราสามารถเซตตรงนี้ให้มันเป็น auto ได้ อย่างเช่นถ้าเราไม่ได้มีการเลือกในส่วนของอีเมลตรงนี้ใช่ไหม เราไม่เซตในส่วนของ entry email ตรงนี้ แต่เราคลิกที่ form container แล้วเราคลิกที่ additional column ตรงนี้ให้กลายเป็น user profile แล้วเป็นอีเมลเนี่ย มันก็จะเซตค่าตรงนั้นอัตโนมัติเมื่อเราทำการกรอกแบบฟอร์ม ซึ่งนี้ก็เป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่ทำแอปพลิเคชันขั้นสูงเนาะที่จะต้องกรอกข้อมูลโดยที่ไม่ให้ผู้ใช้คนนั้นรู้ว่าเขาอะได้มีการกรอกข้อมูลอีเมลของตัวเองลงไปด้วย แต่แอปพลิเคชันนั้นจะต้องเป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่ล็อกอินแล้วเท่านั้น ในส่วนถัดไปจะเป็นในส่วนของ Form Element ที่จะเอาไว้สำหรับกรอกข้อมูล จะมีทั้ง Text Entry Date Time Entry Number Entry Phone Entry อันนี้ก็เอาไว้สำหรับการกรอกเบอร์โทร Email Entry Switch Image Picker File Picker Date ซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายๆกับ Date Time นั่นแหละ แต่ในส่วนของ Date Time จะเซตทั้งวันที่และเวลา แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Date จะเซตวันที่และเวลาจะเซตเป็นเที่ยงคืนของวันนั้น Choice ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการเลือกแบบเป็นตัวเลือกเนาะ ซึ่งสามารถเซตสไตล์ได้ 3 รูปแบบ จะเป็นในส่วนของ Drop Down Shift หรือ Radio Button อันสุดท้ายของ Form Element ก็จะเป็นในส่วนของ Checkbox ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องสำหรับการติ๊กถูก ซึ่งถ้าเราทำการติ๊กก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกขึ้นมาแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราติ๊กอีกครั้งหนึ่งมันก็จะปลดเครื่องหมายติ๊กถูกของเราออก และ Component สุดท้ายจะเป็น Component ที่มีชื่อว่า Advance ในส่วนของ Advance เนี่ยจะมี Web Embed ที่เอาไว้สำหรับการปักเว็บไซต์หรือคอนเทนต์จากเว็บไซต์อื่นบนเว็บแอปหรือแอปพลิเคชันของเรา อันนี้วิธีการใช้งานเนาะ ถ้าทุกคนกด add web embed เข้ามา เราจะต้องกดที่ view example เดี๋ยวเขาจะมีเว็บไซต์ที่ทำจาก Glideapp เนี่ยแสดงผลรายละเอียดการใช้งานให้เรา อย่างเช่นเราต้องการแสดงผล Google Map เนี่ย เราก็ลองเอาตัวอย่างของเขาคัดลอกเลย แล้วเอามาใส่ใน Web Embed ของเรา มันก็จะแสดงผลเว็บไซต์ที่เป็น Map แบบนี้เนาะ ซึ่งเราสามารถเลือกไซส์ได้ว่าจะเป็น small medium หรือ large หรือจะเป็นแบบ full เลย หรือจะเป็นการใส่คอนเทนต์ที่มาจากเว็บไซต์ Twitter แบบนี้ ตรงนี้เมื่อเราวางลงไปใช่ไหมคอนเทนต์ที่แสดงผลเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ของเว็บ Twitter ซึ่งถ้าเราเลือกรูปแบบเป็น small เนี่ยมันก็จะเห็นแค่นี้เนาะ แต่ว่าถ้าเราเลือกเป็นรูปแบบของ full มันก็จะเห็นคอนเทนต์ของเว็บไซต์ Twitter เนี่ยเต็มที่แบบนี้เลย ที่สำคัญคือสำหรับเว็บ Embed เนี่ยลูกเล่นของมันอะเราชอบอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเรามีในส่วนของ Google Drive ใช่ไหมเราสามารถเอา Google Drive เนี่ยมาแสดงผลแบบนี้ได้ โดยที่รายการของไฟล์ที่อยู่ใน Drive เนี่ยมันจะแสดงผลเป็น list แบบนี้เลย และเราสามารถคลิกเพื่อตรวจสอบเนี่ยไฟล์ต่างๆ ตรงนี้ได้ด้วย อันนี้ก็ดีมาก อันถัดไปจะเป็นในส่วนของ Breadcrumb ตรงนี้จะเอาไว้สำหรับถ้าให้เรายกตัวอย่างนะ หน้านี้อาจจะยังไม่แสดงผลให้ทุกคนเห็น เดี๋ยวเราจะกลับมาที่หน้าเว็บที่เราได้มีการทำแล้ว แล้วแสดงผลตัวอย่างให้ทุกคนดู อย่างเช่น เวลาเราเข้าไปในรายละเอียดของ collection ไหน collection หนึ่งเนี่ย เราคลิกเข้าไปในนี้ใช่ไหม มันก็จะมีนี่ ทุกคนสังเกตไหม มันจะมีแท็บข้อความที่เขียนว่า course store แล้วก็มีชื่อของคอร์สเรียนของเราใช่ไหม ตรงนี้สังเกตว่ามันจะมีไฮไลท์เป็นตัวหนังสือสีเข้ม อยู่ตรงคำว่า Glideapp Lesson 1 พื้นฐานสำหรับมือใหม่ แต่ในส่วนของ Course Store เนี่ยมันจะไม่มีไฮไลท์ขึ้นใช่ไหม แต่ถ้าเราคลิกที่ Course Store มันก็จะกลับมาในหน้าแรกของเรา อันนี้คือการทำงานของ Breadcrumb และ Component ต่อไปจะเป็นของ Barcode Scanner ซึ่ง Barcode Scanner เนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าเราจะให้สแกนแล้ว เพิ่มข้อมูลไปยังคอลัมน์ไหน แล้วเมื่อข้อมูลอยู่ในคอลัมน์นั้นเนี่ย จะให้ทำงาน action action ไหน ตรงนี้เราก็สามารถเซตข้อมูลได้เลยนี่ ในส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของ component ที่มีชื่อว่า
Signature
อันนี้เราถ้าใครเคยเห็นเวลาไปรษณีย์หรือขนส่งมาส่งของใช่ไหม เราสามารถเขียนลายเซ็นของเราไปในนี้ได้ ถ้าเราคลิกเข้าไปในตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะเปิดหน้าสำหรับเซ็นลายเซ็นขึ้นมา แล้วก็เซ็นลายเซ็นของเราลงไปเลย จากนั้นเราก็จะกด done เพื่อให้ลายเซ็นนั้นมันบันทึกไปเลยก็ได้ หรือจะกดเคลียร์แล้วเซ็นใหม่อีกทีหนึ่งแบบนี้ อันนี้ก็เอาไว้เหมาะสำหรับคนที่ต้องทำเอกสารแบบดิจิตอลเนาะ จะต้องมีการเซ็นลายเซ็นรับของอะไรแบบนี้